กับ นิเชาเอราวัณ จะฮอตฮิตต่อเนื่องหรือเปล่าครับ ทางด้านของนิเชาเอราวัณครับ ศาสตราสุภาใสครับบนเวทีต้องขอบพระคุณนะครับผู้สนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายท่อ พี วี ซี และผลิตภัณฑ์ พี วี ซี ท่อน้ำไทยคุณภาพเยี่ยมรายใหญ่ที่สุดในประเทศ เครื่องปรับอากาศแอร์กรีติดแอร์กรีดีคุ้มเวอร์มีอินเวอร์เตอร์ทุกตัวสำหรับมวยรอบแอร์กรี The Ultimate Fighter ครั้งที่หนึ่งนะครับนัดสุดท้ายอดใจรอเลยนะครับเพราะว่ามีผลต่อการเข้ารอบรองชนะเลิศทั้งสองสายครับทั้งสาย A แล้วก็สาย B ครับ ขอบคุณกาแฟคอฟฟี่ไลท์วัวชนคนสู้เหมาะสำหรับท่านชายมีส่วนผสมของโสมกระชายดำถั่งเช่าเห็ดหลินจือหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปโทรศัพท์ก็ศูนย์ หก ห้า สอง หก เก้า สอง แปด เก้า เก้า ชุดกีฬากีฬาตอบสนองทุกจินตนาการแบบไร้ขีดจำกัด ปุ๋ยพลังม้าปุ๋ยมีพลังทุกเม็ดโดยบริษัทไทยส่งเสริมเคมีอินทรีย์จำกัด เฮิร์บคอดี้พลัส ซี บี ดี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีสารสกัดจากถั่งเช่าแท้สายพันธุ์ทิเบตผสานด้วยสารสกัด ซี บี ดี จากช่อดอกกัญชงโทรหนึ่งสี่เก้าสี่
เอาละครับมาดูกันครับคู่รองรายการครับ คู่ที่สามครับ ค่อยๆขยับโยกมาครับแต่นี่ครับใจเย็นไปนิดนึงครับกรรมการศาสตราครับเร่งให้ทั้งคู่ออกอาวุธมากกว่านี้หน่อยครับ แม้ว่าจะเป็นยกแรกก็ตามครับเตะขวาดึงหลบหลุดไปครับเตะซ้ายคืนมา
น่าสนใจเลยเลยนะครับคู่นี้ครับ นี่ชาวนี่แรงก็จริงนะครับแต่ว่าทางด้านของลูกช้างเองก็สองไฟหลังไม่แพ้ใครครับ กลับมามีความมั่นอกมั่นใจอีกครั้งหนึ่ง ค่ายมวยเพชรสมนึกปตททองทวี หรือว่ากระเป๋าลิงกี้ก็มีนักมวยดังๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาะเต่าแล้วก็อดีตอย่างพวก อี ที พวกยอด อี ที ก็จากที่นี่ครับ
เอาครับ โยกไปครับ เช่นเดียวกันครับ ค่ายเอราวัณนี่ก็คุณภาพแล้วก็เป็นค่ายเก่าแก่อีกค่ายหนึ่งครับ นักมวยดังๆเยอะครับจังหวะขวางดันออกไปครับนี่ครับยังไม่ทำครับ เอานวมนี่อุดจมูกไว้เฉยๆครับ
ต้องมี สี่สิบ ปีแล้วนะครับค่ายมวยเอราวัณครับ สืบสานมาอย่างต่อเนื่องครับโดยร้อยตำรวจเอกเกียรติศักดิ์มูดอครับก็ต้องแสดงความชื่นชมเลยทีเดียว เพราะว่า สร้างมวยเป็นที่ภาคภูมิใจนะครับให้กับสามจังหวัดชายแดนใต้ครับ เตะขวามาครับนิเชา เตะเอาใจลูกพี่หน่อยครับวันนี้นี่ติดภารกิจนะครับเปิดหน้าจอช่อง ท็อปนิว เจ เค เอ็น สิบแปด ดูอยู่ครับที่ยะลา
โยกไปครับ พยายามที่จะสร้างจังหวะครับเตะตัดล่างครับบล็อกได้ครับลูกช้าง ขยับมายังไงดีครับ ค่อยๆขยับเปิดเกมก่อนครับแต่ก็ไม่ชัวร์ไม่ออกครับนิเชาลูกช้างโยกครับโยกใครออกใครก่อนครับระฆังมาก่อนครับมาติดตามกันต่อครับยกที่สองครับ ตอนนี้เหมือนว่าจะมีหมอยาครับ ฉีดก้อนโตให้กับทางด้านลูกช้างครับ ดูสิว่าเครื่องจะติดหรือยังครับเมื่อหมอมาครับ กลัวเข็มหรือกลัวหมอครับ เดี๋ยวรู้ครับสับศอกซ้ายครับทางด้านลูกช้างครับ พยายามที่จะเอาคืนเหมือนกันครับนิเชาครับเดินปูก่อนเสียบเข่ามาเสียบคืนวงใน กดแขนเอาไว้ครับยังครับแยกก่อน
แยกมาครับลากมากลางเวทีครับ เดินเข้าหานะครับนี่ครับฮุกซ้ายแล้วก็เตะขาครับถีบขวานำไปก่อนครับลูกช้าง เตะไม่โดนครับจังหวะนี้ถีบซ้ายครับ อ่าหมัดขวาครับ ถีบนี่สำคัญเลยนะครับถ้าเกิดได้น้ำหนักดีๆนี่แหมมันเป็นการทำลายจังหวะคู่ต่อสู้แล้วก็บางทีก็สร้างความเจ็บปวดนะครับสร้างจังหวะให้กับตัวเองด้วยครับเอาศอกซ้ายของลูกช้างตัดล่างมาอือ
เอาครับเริ่มที่จะเล่นเกมครับเตะขวาครับย้อนสวนขึ้นมามีหมัดด้วยครับนิเชาแล้วก็เติมด้วยเข่า วงในล็อกล็อก กดครับดูครับชิงครับชิงจะขึ้นบนกันครับ แต่จังหวะขวางป้ายไปป้ายมาแล้วก็ยัดเข่าครับคาไว้ก่อนครับท่านนิเชา
ขยับเดินต่อนะครับลูกช้างครับชกมวยน่ารักอยู่แล้วครับเด็กคนนี้เอาเตะขวาดักเอาไว้ครับนิเชาซ้ายคืนไป ขวางขวางดัน นิเชาก็ตั้งกำแพงขวางไปด้วย แทงมาแทงคืนครับไม่โกงกันครับ ซ้ายไปครับทางด้านของลูกช้าง นิเชาก็ตีไม่ได้ก็ยกบังไว้ก่อนครับเนี่ยครับยกบังไว้ก่อนครับให้คู่ต่อสู้ทำอะไรลำบากครับ
แยกครับแยกมาก่อนครับนี่ครับหนาแน่นเหลือเกินครับชาวต่างชาติครับ ไปต่อเตะขวาครับนิเชาโดนหมัดของทางด้านลูกช้างครับทีไปสับศอกครับเอาครับ โดนศอกอีกทีนึงครับนิ่งไปหรือเปล่าครับนิเชาโดนงัดศอกอีกทีนึงของลูกช้าง
เสียบซ้ายไปงัดศอก ศอกซ้ายครับโอ้โหศอกนี้ครับแล้วก็ตีไม่ตีตีไม่ตีแอนแอนซ้ายมาครับเจอซ้ายโต้เอาศอกซ้ายเอาย่อไปเล็กน้อยครับทางด้านของนิเชาโอ้โหลอยหน้าลอยตายไม่ได้แล้วครับเจ็บแล้วต้องจำเขางัดศอกคืนครับนี่มันจะไปยากอะไร
โอ้โหนี่ครับเดือดเลยครับมาเร็วเหลือเกินครับมีสุดนิดนึงเดินต่อครับเตะเจาะยางงัดศอกของนิเชารวบไว้ครับลูกช้าง ยังครับยังไม่ทำอะไรครับรวบเอาไว้เฉยๆ
อ่า ฝืนขึ้นมานะครับ แม่หมัดขวาครับนิเชาครับแทงซ้ายครับลูกช้างศอกซ้ายหล่นเลยครับโอ้โห สัญญาณเตือนมันก็หลายต่อหลายครั้งนะครับพยายามจะ ดีตัวขึ้นมาก็ไม่ไหวแล้วครับ นิเชาเอราวัณครับนี่ครับ ลูกช้าง กระเป๋าลิงกี้ครับ โอ้โหวันนี้นี่เปิดเกมมาแบบดุดันเลยครับได้รับเสียงปรบมือจากชาวต่างชาติ รอบสนามครับส่วนคนไทยนี่ล้วงกระเป๋าครับ มือไม่ว่างครับ โอ้โห เด็ดขาดมากนะครับ ลูกช้างกระเป๋าลิงกี้หรือว่าลูกช้างเพชรสมนึก จากเสลภูมิร้อยเอ็ดครับ แหมนี่ชาวร่วงที่นี่เดือดร้อนถึงยะลาเดือดร้อนถึงแอดสันปะตองที่เชียงใหม่เลยนะครับเนี่ยครับสับศอกซ้ายครับ มีสัญญาณเตือนหลายต่อหลายครั้งนะครับแทงซ้ายก็เริ่มจุกเริ่มเจ็บแล้วก็งัดศอกอีกที อือหือเนี่ยครับแทงซ้าย แล้วก็จิ้มขวาแล้วก็ปักศอกซ้ายไปครับ โอ้โห คือชกแบบไม่มีอะไรกดดันนะครับชกแบบออกแบบธรรมชาติธรรมชาติครับ โอ้โหนิชาวครับสดนักใช่ไหมครับโอ้วันนี้จอดยกสองครับ